เอาได้ชมไปไหนอะ
ทางนี้เลยครับทางนี้ครับ
ไปคุยหลังเสาครับ
เอาพี่ เอ้ย
บอกมึงกี่โมง
หนึ่งทุ่ม
มึงต้องให้พี่มึงอดหลับอดนอนใช่ไหม
พี่ดูเสียงหนูดิ
ฮะ
หนูลุกไม่ไหวอะ ไข้ขึ้นแต่ตอนนี้ลดละ
คุยด้วยหน่อยครับ
มึงมีเพื่อนเป็นผอลืมไปแล้วเหรอไข้ขึ้นเหี้ยอะไร
เออ
มึงก็ลองมาตรวจกูดูดี
ตรวจแล้วมึงไข้ปลอม
โอ้โห
ไปออกเลยอ่ะ
อีอะ
ออกเลย
อ่ะออกไหน
ออกตามเพื่อนไป ชุดฟ้ารอมึงอยู่
เอาจริง เอาจริงว่าเมื่อวานหนูก็ไม่อยู่
เออ
ก็บอกพี่เขาก็รู้ว่ามึงไม่อยู่อ่ะ
แล้วเรามีปัญหาอะไรไหมครับพี่
ไม่เอาไอสัตว์ปากดีนะไอเฮียมึงสิมีปัญหาเฮียอะไรไหมอ่ะ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเมื่อวาน
เหี้ยอยู่อีนี่เขาโคตรเลือนเลยนะไม่มา
เฮียเฮียเลือนเฮียเลือนโลเพ
เออ
เอา
มาถึงหาเรื่องคนอื่นเลยอ่ะ
พี่ชอบ
เอ้า
วันที่เจเขา
หมายถึงว่าเออตอนหนูไม่อยู่อ่ะมันมีปัญหาอะไรไหม
ฮะ
ครับพี่ตอนหนูไม่อยู่มันมีปัญหาอะไรไหมครับพี่
มานี่มานี่มานี่อ่ะมานี่มานี่
ก็พูดให้ชัดเจนดีเฮียอยู่
ปัญหา
ไม่หมายถึงมึงอ่ะ
ปัญหามันมี
อ่ะ
หูชากันเลยทีเดียวเชียว
เออ
เออก็อยากจะคุยว่ามันมีปัญหาอะไรตรงไหนตอนที่หนูไม่อยู่เพราะว่าหนูก็แบบ
ทำไมมึงไม่อยู่ล่ะไอีสัตว์
เออ
กูไม่อยู่ไง เออเหี้ยอะไรสภาเนี่ยเด้งเด้งมากนะมึงเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อใส่กอดเด้งเลยด้วย ไอ้เหี้ยกีมึงเปิดทำเหี้ย
หัวแก๊งหัวแก๊งก็ไม่อยู่
พวกมึงชอบทำกูไอ้นี่ใครเนี่ย
วาง ระเบิดไว้ตุ้ม แล้วก็นี่
มึงรับเด็กใหม่มาด้วยเหรอเนี่ย
ไหนพี่ วีล่าไง
ใครนะ
วีล่าไง
อีละอ๋อวีละอ๋อ
ไอวีเอวีระยำอะ
เอาดิหนูรอ
สวัสดีครับนั่นแหละอ่ะ ฮะ
มีปัญหาอะไรหูชาเลย
มีปัญหาดิไอสัตว์มีน้อง
เรื่องที่เข้าใจผิด
มีน้องมาสวดกู
แล้วก็
อ่าอ่าอ่าคุยกันนะ
ได้ กูเลยกระตุกหนวดมันไป น้ำตานองหน้าเป็นไง
อืมแล้วมันปัญหายังไงอะไรยังไงล่ะ
ไม่มีอะจบไปแล้ว
โอ้ย มันจบไปแล้วนี่รู้ดิมันรู้เรื่องเขาที่ไหนล่ะ
ใช่มันจบไปแล้ว
จบไปแล้วมันเป็นเอาเป็นเอาจริงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแต่แรกอ่ะเออแต่
แต่ถ้าเข้าใจกันแล้วก็โอเค
ใช่แต่ปัญหาคือมึงเห็นหลานกูไหม
ตามพี่
ไอมันมาแล้วนั่นไงโมจีน่ะ
ไอเลื้อนไอเลื้อนไอเลื้อนโลเพโนสองนั่นแหละ
ใครวะ
จีไง ก็บอกโมจี
ปักโมจิ
โมจิอยู่แก๊งไหนอะ
ปักโมจิมาวันดี
มึงยังไม่รู้มึงยังไม่รู้ว่าน้องอยู่แก๊งตัวเองเหรอ
เฮ้ยไอชมนี่ โมจิวิเศษวรเวทมึงคิดว่าไง
โอ้โหหลานเพิ่มเติมเหรอ
แม่แม่ไม่ให้เปลี่ยนนามสกุลแล้วเหรอน้อง
มัน ไม่คือกูให้ตังไปเปลี่ยน แม่งอมตังกูไปจ่ายเงินแก๊ง
หนูไม่ได้เอาไปจ่ายเงินแก
นี่หวัดดีหวัดดีหวัดดีอาชมอาชม
ไป วันนี้ครับอาชุม
เป็นไง
เป็นพี่สาวเราแล้วน่ะ
ไม่มันเป็นนี่มันเป็นน้าน้าบักโมจิเออดีมากบักโมจิ
แต่พี่จะมีลูกจะมีหลานกี่คนหนูไม่ว่าหรอกแต่พี่มีน้องสาวเมื่อไหร่มีเรื่องแค่นั้นแหละ
นี่ไงมีแล้วนี่ไง
นี่ไง
โมจิไงเป็นหลาน
ไอ้ควีน
สาวเลย
โอ้ยคุยมันไม่เป็นไรหมายถึงคนอื่น
อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้วแค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว
ทวงความรักจากพี่หนูไม่ได้นะ
อย่าเลือกก็น้องสาวเลยมึงไปบอกให้เขาเลิกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองก่อนตอนเนี้ย
เออเฮียความรักแม่งไม่ไม่ถึงกูหรอก
ไม่ไม่ความความจริงตอนเนี้ยคือฟิกไว้ที่ลำดับที่หกเป็นนรกขุมสุดท้าย
ใครอะ
น่าจะเชื่อได้นะ
ตัวนี้แหละนรกขุมสุดท้ายของกู
ไม่น่านะไอจีน่าจะมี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 หลานมีมีมีน้องมีเพื่อนมาเพิ่มอ่ะหรือส่ง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเพราะว่าตอนเนี้ย
ลูกพี่ขยันมีลูกจังวะ
เผ่าพันธุ์พี่น้องมันอ่ะโดนโดนทอบอไปแล้วสองคน
เหลือตอนนี้เหลือเหลือกี่คนอะ ตอนนี้ญาติพี่เหลือกี่คนอะเหลือใครอะเหลือเหลือใครบ้าง
ตอนนี้
คุยกันแบบพี่น้องนะ
อะไร
มิเกลเหลือใครอีก
เกล
จำได้แค่มิเกลอะ
ยูนะ
ยูนะอ่านยูนะ
จุน
ยูยูนะยังอยู่ไอจุนไม่อยู่จุนไม่อยู่เพื่อนเพื่อนจุนไม่อยู่
จุน
ไอจุน
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่มัลติเวิร์สน่าจะตายไปแล้วด้วย
ตายตายตายแต่ละคนมันมันแสบได้ตระกูลจริงๆเนาะ
หายหมดแล้วหายหมด
แล้วก็มีตัวเนี่ยไอเลื้อนเนี่ยแหละ ไอเลื้อนโมจิเนี่ยแหละ
หนูไม่เลือนครับ
มึงมึงเลื้อนคนในแก๊งมึงบอก
อ้าว
อ้วนหรือเปล่า
บวกหนึ่ง
พี่เราเราเราคุยกันแบบตรงๆเลยนะ
บวกสิบ บวกร้อย
เขาเขาขอจบที่คือของหมดแล้วพี่
ใช่
แต่มันยัง
คืออย่างนี้เดี๋ยว
เต็มประตูเลยนะพี่
เดี๋ยวกูอธิบายก่อนว่า เขาอะ เข้าไป มึงมึงฟังเขาเองแล้วกันแต่ว่าเขาไปยืมของมาแล้วของที่เขายืมหมดแล้ว
เอออ่าอ่า
อ่าลองดู
คุยกันแบบพี่น้องนะยังไม่เป็นสภานะคุยกันแบบพี่น้องเฉยๆนะ หนูจะบอกว่าณตอนเนี้ยคนที่เสียมันคือหนูไงพี่เข้าใจไหม
เข้าใจ เพราะฉะนั้น
แต่ก็แต่ก็ไม่ได้อยากจะเล่นสุดจนถึงสี่สิบห้าล้านแต่อาจจะแบบว่า
นะพี่
ยังไง
มึงไปเกิดใช้ มิดมิดสิทำไมอ่ะอีเหี้ย
เออ
ก็กูกด
มึงก็รู้ว่ามันเป็นสุ่มอ่ะอี
ตอนกูเริ่มกดกูก็ให้เมโลกดตอนที่สิบห้าล้านกูก็นึกว่าจะหยุดที่สิบห้าล้าน
มึงอย่าลืมประเมินความสามารถมึงด้วยไอสัตว์สองอาทิตย์มึงเล่นไม่เนี่ยสี่ห้าวันที่ห้าแล้วมึงเล่นมึงเข้าไปตู้ไปสองใบ
คิดสภาพตอนเล่นกับนมโหมึงกดเอากี่วันนะสิบสองเอง
เขาแคสเข้าตู้
เออ
มึงสี่วันแล้วเขาแคสเข้าตู้ด้วย
ก็ถึงบอกไงว่ามัน
แต่แต่อย่างที่ว่าพี่หมอกับตำรวจ
ก็ยากแล้วมัน
เก่งอ่ะ
เดียวด้วยไงแล้วผู้หญิงตีกันนะพี่ก็รู้
ก็ใช่ไง
จัดเลยอ่ะ
หนูก็เลยคิดว่า
อ๋อนี่แบบโคตรไวอ่ะ
เออ
ก็ก็ดูด้วยใครเป็นผอ
เอางี้มึงคิดว่าไงมึงคิดว่าไงอะ
หนูยังไม่ยังหนูคิดว่าตอนนี้หนูยังเสียอยู่แบบว่าหนูก็ยื่นเขาเสียการ์ดสองใบทรัพยากรแม่งเสียเยอะกว่าเขาด้วยอ่ะ
ใช่
แล้วคือแบบว่าหนูคิดว่าการที่หนูเสียบูคนละใบอ่ะณตอนนี้คนที่เสียเปรียบคือยังเป็นหนูอยู่อ่ะ
อืม
แล้วหนูเป็นคนยื่นอ่ะหนูหนูคิดว่าหนูมันจบ
เสียทั้งเงินเสียทั้งการ์ดเสียทั้งบัตรคอย
แต่หนูว่าเห็นใจเขานะหนูเห็นใจเขา
จบแล้วจบแล้ว
อีพี่ต้องเออ
คือถ้าเขายืมได้อ่ะเขาน่าจะยืมได้อีกไง
จบไปประมาณ
เขาเองก็ไม่อยากเป็นหนี้หรือเปล่ากูคิดไว้นะ
ไม่คือความเป็นจริงอะความเป็นจริงสถานภาพเขาเขาก็ไม่ได้พร้อมอะ
แต่เขาไม่ปัดเองอะ
เออ
ใช่พี่แล้วพี่รู้ไหมว่า
เขาไม่ปัดได้ไงไอ้เหี้ยเขามิติกมึงมิติกไปเขาปัดไงอะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะเมื่อวานอะตอนวันที่ก่อนที่เขาจะขอจบอะน้องบอกว่าเขามีเรื่องในในโรงพยาบาลนี่แหละแล้วทีนี้
มึงไม่ต้องกูเห็นเหตุการณ์ไอ้เหี้ยเข้าไปแทงในโรงพยาบาลต่อหน้ากูเลย
แล้วเขาก็บอกว่าแล้วทำไมก็มีเงินจ่าย
บอกกูด้วยกับหนูด้วยพี่
ไม่
แล้วน้องหนูมันก็แบบพี่เราเขาขอจบ
คือเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยอันเนี้ยมึงต้องคุยกันเอง
เออหนูก็เลยคิดว่ามัน
พูดยังไม่ได้กูเป็นหมอ
น่าจะยังเออหนูมี
ไอ้กิ
หนูมีคนได้ยินอยู่อ่ะ
ขนาดมันไม่พูดนะเนี่ยนะ
ไอ้กิมึงล็อกแขนไอ้ควีนไว้อย่าให้มันไอ้นี่เดี๋ยวมันลืมตัวเดี๋ยวไอ้นี่มันลืมตัวอีแว่นคังคกเนี่ย
แรงมาก
อีแว่นไข่เค็มเนี่ยมึงล็อกตัวมันไว้เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันพุ่งไป
เดี๋ยวเขาก็ว่า
มันล็อกได้อ่ะ
ไปคุยไปคุยไปไปคุยไป
แว่นไข่เค็มถึกเบิดวงเลย
สวัสดีครับ
เอาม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 าเริ่มเริ่มเริ่มมา
สวัสดีครับรอนานไปหน่อย
สวัสดีครับ
ตำรวจก่อนไหมพี่สวัสดีครับ
คือคือไอเนี้ยครับเมื่อวานหนูคุยกับพี่เจี๊ยบไปแล้วพี่เจี๊ยบบอกว่าให้รอประชุมก่อนนะครับคือหนูจะมาขอจบอะครับ
เออไอยูคนคนที่แบบว่าเป็นตัวต้นเรื่องอยู่ปะที่ไม่ใช่
อยู่ครับ
อยู่ครับ
ไปพี่ขอคุยกับคนนั้นแล้วกัน
ได้ครับ
โอเคได้เลยครับ
ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากคุยกับหนูนะแต่พี่ใจอ่อน
เอาแล้วไอ้เหี้ยผู้หญิง
สวัสดีครับพี่
ครับ
คือพวกหนูไม่มีของเล่นกันแล้วอะค่ะมันที่จริงมันไม่มีแต่แรกอยู่แล้วด้วยแล้วพวกหนูยืมของกันมา
ครับเข้าใจ
แล้วมันมันเหมือนแบบตอนนี้มันควักเนื้อตัวเองกันหมดเลยอะค่ะก็เลยแบบไม่อยากดันทุลังไปมากกว่านี้แล้วแล้วก็ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างด้วยครับตั้งแต่ตอนแรกที่เริ่มเรื่อง
ครับเข้าใจก็คือในมุมมองเราอ่ะพี่เข้าใจเว้ยแต่ว่าพี่จะบอกว่าในมุมมองพี่อ่ะถ้าวัดจากสถานการณ์แล้วพี่เสียมากกว่าเราแบบหลายเท่าพี่เป็นคนยื่นการ์ดพี่ก็เสียแล้วก็แบบต่อให้เราเข้าบูคนละหนึ่งใบสุดท้ายแล้วสถานะคนที่เสียมันคือพี่ไงถ้าเราไม่พร้อมตั้งแต่แรกใช่ไหมเราก็ไปกู้มาพี่ว่าเราก็กู้ได้อีกอืมยังเอาตรงๆเลยนะพี่ยังรู้สึกว่าตอนนี้พี่ยังเป็นฝ่ายเสียอยู่อ่ะ
โอ้โห
แล้วก็แบบ
ไม่น่าจะจบดีแล้วไอ้เหี้ย
อีกอย่างหนึ่งก็คือที่พี่สงสัยก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เมื่อวาน
เมื่อวานตรงหน้าโรงพยาบาลใช่ไหมพี่
ใช่เราขอจบเมื่อวานแต่ว่าก่อนที่เราจะจบยังรู้สึกว่าเราเรายังโชว์รวยใส่น้องพี่อยู่เลยอะ
หนู
โอ้โชว์รวยมาด้วย
เออหนูขออธิบายเหตุการณ์ได้ไหมพี่ แต่หนู
พี่ถามไม่พี่ถามว่าจริงหรือไม่จริงที่เราพูดคำว่าก็รวย
ก็ เออไม่ไม่ค่ะอันนี้ขอยืนยันได้เลยเพราะว่าหนูเก็บ เขาเรียกว่าอะไรหนูไม่อยากให้แก๊งมีปัญหาไปมากกว่านี้แล้วหนูก็แบบเงียบมาตลอดเลยค่ะ
ไม่แล้วเราพูดไหมว่าก็มีค่ามีตังค์จ่าย
แล้ว หนูยืนยันเลยว่าหนูไม่ได้พูดค่ะ
จริงหรือไม่จริง
โอ้โห
แต่แต่ถ้าคนอื่นอันนั้นหนูไม่ไม่ไ
ไม่มีคนพูดเลยเหรอ
เอาแล้ว
ม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าตอนที่หนูเล่นไฟอยู่ไม่เคยได้ยินคำนี้เลยค่ะ
เหี้ย
อ่าเหตุการณ์อยู่ตรงโรงพยาบาลนะครับพอจะจำได้ไหม
หนูไม่ได้ยินเลยค่ะ ถ้าถ้ากับของหนูนะคะ มันมีเหตุการณ์ที่ว่าเหมือนด่าด่ามาประมาณว่า อีอีเฮียพวกแก๊งแตกอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ ตอนที่เหนือเหลือหนูคนสุดท้ายอะค่ะ แล้วเหมือนมีคนพูดมาประมาณว่า อย่าให้อย่าให้กูเห็นนะว่ามึงหนีเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่หนูตอบโต้กลับไปว่า แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกู
อืม
แค่นั้นแหละค่ะที่หนูแบบว่า
ก็คือยืนยันว่าไม่ไม่ได้พูดว่าแบบว่ามีปัญญาจ่ายก็รวย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้หนูยืนยันได้เลยแต่ว่า ถ้าเป็นเหตุการณ์ข้างนอกหรือ ที่หนูไม่อยู่ตรงนั้นหนูไม่ไม่ทราบค่ะ ว่าใครเป็นคนพูด แต่หนูกล้าพูดเลยว่าหนูพูดแค่คำนั้นว่า มึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกูซึ่งตอนนั้นมัน
เข้าใจครับเข้าใจมันเป็นอารมณ์ไฟ
เหมือนโดนด่ามาเยอะด้วย แล้วมันเหมือน
โอ้ย
ก็แบบ
แต่ก็อย่างที่ที่บอกแหละครับว่ามัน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 เอาง่ายเป็นแบบพูดชื่อไม่ได้นะคือ
แต่
พี่รู้พี่รู้สึกว่าคนที่เขาพูดอะมันก็คือแบบคนที่ได้ยินอะ
เออถ้าถ้า
มันก็เป็นคนนอกที่มันไม่ใช่คนในแก๊งพี่ด้วยไง
เออแต่ถ้าพี่แบบว่า พอรู้ว่าใครเป็นคนพูดสามารถ
อ๋อไม่รู้หรอกครับ <laughs> ไม่น่าจะจำชื่อกันได้
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้หนูไม่รู้เลยเหมือนกัน
โอ้ย
แต่มีพยานอยู่ครับว่าเราเป็นคนพูดอยู่
หนูยืนยันได้เลยค่ะว่าหนูไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ตัวเรานะหมายถึงว่าแก๊งเราอะ
อ๋อแก๊งอันนี้ไม่ทราบค่ะเพราะว่า มัน ไม่รู้จริง
โอ้
นั่นแหละครับถ้าพูดตรงๆก็ยังยังยังไม่ ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะให้จบตอนนี้อะครับ แต่อาจจะไม่ได้เล่นถึงแบบสี่สิบห้าล้านตอนที่เราแบบกำหนดไว้มันอาจจะจบไวกว่านั้นก็ได้
โอ้
หรือจะเอาเวลาไปแบบว่าฟาร์มสักสองสามวันก่อนไหมครับ
โอ้โห
ๆอันนี้คนตัดสินใจหนูอยากให้อายุมาช่วยตัดสินใจมากกว่าค่ะหนูไม่อยาก
เนี่ยเห็นดูนี่นี่
ได้ครับตัดสินใจได้แต่ว่า
ไม่อยาก คิด
สถานะของพี่หรือการตัดสินใจของพี่ก็คือยืนยันคำเดิมว่าจะเป็นแบบนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราขอเวลาพี่ก็อาจจะให้ได้ประมาณสักสามวัน ไปก่อนไหมแต่ถ้าจบตอนนี้เลยพี่ว่าคนที่เสียมันยังเป็นพี่อยู่ไง อืม
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูต้องไปปรึกษาแก๊งอีกทีแต่ว่าหนู เออ เดี๋ยว ให้อายุแบบว่าช่วยพูดได้
ได้ได้ได้ ได้ครับได้
หนูไม่รู้ว่าหนูควรพูดอะไรหนูกลัวแบบว่า พูดอะไรไปแล้วมันจะเป็นผลเสียอีกอะพี่ คือหนูไม่อยากพูดอะไรแล้วอะ
เออ
ก็นั่นแหละครับยังยืนยันคำเดิมเรื่องไอ้เรื่องเหตุการณ์โรงพยาบาลก่อนที่เราจะมาขอจบมันมีเหตุการณ์นั้นขึ้นมาพี่ก็เลยคิดว่า
ดีแล้ว
เรายังรวยอยู่เลยอะ
แต่หนูหนูขอยืนยันด้วยค่ะว่าหนูไม่ได้พูดถ้าแบบคนที่เข้าใจผิดนะคะ
ยังมีคนแบบ อวดรวยอยู่เลยอะ
หนูหนูไม่ได้พูดคำนั้นครับ
อาจจะไม่ใช่เราก็ได้คนในแก๊งเรามันก็เยอะแยะถูกไหม
ไม่จบแน่
ครับแบบแบบว่า หนูไม่รู้ว่าหนูโดนเกลียดหรือเปล่าอ่ะจริงๆคือ
โอ้โห
คิดมาก ไอยูจะพูดอะไรเสริมไหมครับจากที่พี่พูดไป
ป้าไอคุย
แต่ถ้าเรื่องขอพี่พี่ไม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 ่อันนี้นะแต่ถ้าอาจจะให้ได้เรื่องวันแบบว่าเออเบรกไปสักสามวันแล้วเราค่อยมาเริ่มกันใหม่สี่วันอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ได้หมด
สวัสดีครับแคท ใช่ครับ
คุยกันก่อนไหมครับแล้วเดี๋ยวมาต่อรองกันอีกที
ดีเคคืนแล้วครับดีเคคืนแล้วครับ
ได้ได้ครับหนูหนูขอคุยคุยกันแป๊บหนึ่งนะครับป้าชม
เจ็ดแก๊งเลย
แต่ว่าพี่อะเข้าใจในมุมเรานะเราเข้าใจในมุมพี่ใช่ไหม
ไอ้วุฒิ วุฒิอันนี้ห้าล้านที่ขอชนะ
เข้าใจครับเข้าเข้าใจหมดทุกอย่างเลยเพราะว่าเพื่อนเพื่อนในแก๊งหนูก็มีเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยอะครับ
อะไรนะ อันนี้ห้าล้านเคลียร์นะ
อ๋อ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอไปคุยกันเรื่องวันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวหนูมาบอก
กูคนเดียวกูจะบอก ใช่
เอาเอา
ได้ครับได้
เอา
เอาตำรวจมาตำรวจ เดี๋ยวให้เขาไปคุยในห้อง
มาคุยกันตรงนี้มาเร็ว
กงเลยก็ได้ เอาตำรวจตำรวจ
ครับนะ
ไม่มีมารยาท
ครับนะ
อ๋อเปล่าครับบอสพอดีจะมา
เอามาคุยคุยคุยอะไร
จะมาขอ feedback ทองสุกเฉยๆครับบอส
เดี๋ยวมึงขอ feedback ทองสุกแล้วมันใช่เวลาไหม มันใช่เวลาไหมเขากำลังคุยกันเดือดเดือดอยู่
ครับนะ ใช่ครับหนูว่าหนูควรมาขอทีหลังดีกว่าครับนะ
ใช่ครับเชิญ
ไป
แล้วครับพี่
งั้นงั้นหนูหนูขอพักสองวันได้ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่วันที่เก้า
สองวัน
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวดูปฏิทินผิดนะครับขอโทษทีครับ งั้นงั้นเราเริ่มวันที่หกได้ไหมครับป้าชม
อืม พี่ให้เพิ่มก็ได้เพราะเราไม่มีของ ให้สามวันอะ สองวันมันจะดูน้อยไป ให้สามวันเลย ถ้าจะขอนะ
ได้ได้ครับงั้นเป็นวันที่เจ็ดนะครับ
โอเควันที่เจ็ด peak time นะ
โอเคครับเริ่มเริ่มหกโมงใช่ไหมครับ
เริ่มเริ่มสัก เริ่มสักสามทุ่มก็ได้
ได้เลยครับได้เลย
สองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ย
โอเคครับ
สักสองทุ่มปะกำลังดี
ได้ได้เลยครับสองทุ่ม
โอเคตามนี้เนาะ มีพี่ศิลาได้ยินอยู่
แต่ยาวก็
ได้เลยครับป้าชมคือมีหนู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 มีคำถามนิดนึงอะครับคือว่าของของที่หนูใช้เล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับมันเป็นของที่ยืมมาครับหนูหนูอยากจะรู้ว่าพอพอเราเล่นเล่นต่อกันแล้วอะครับคือถ้ามันเล่นจนหมดจริงๆอะหนูจะมาขอยุติได้หรือเปล่าครับ
ทำไมเต้นแล้วยังเดินได้อะ
เออ เอาเป็นว่าถ้าเราจะขอหยุดอะ อายุมีเบอร์พี่อยู่ใช่ไหม
ขอขอได้ไหมครับมันรีตอนสองจุดศูนย์นะครับป้าชม
ห้าสามศูนย์สี่สอง ไม่ใช่ว่าเล่นไปไฟล์เดียวแล้วขอหยุดอย่างนั้นมันก็ไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนครับหนูจะเล่นแบบจนจนกว่าของของมันจะหมดจริงๆอะครับ
เพราะว่าพี่ก็ให้เวลาไปสักตั้งสามวันแล้วอะเพราะตอนแรกเราจะขอวันที่หกใช่ไหมพี่ให้เพิ่มอีกวันหนึ่ง
โอเคครับ
ได้ไม่มีปัญหาคุยกันได้แต่อายุก็ลองติดต่อเบอร์พี่หรือไม่งั้นก็เบอร์พีทละกันถ้าสมมติว่าโทรหาพี่แล้วมันไม่ติดก็คือโทรหาพีทเป็นเบอร์สำรอง
ได้เลยครับหนู พี่พีชใช่ไหมครับ โอเคหนูขอเบอร์ป้าชมอีกทีได้ไหมครับ
ห้าสามศูนย์สี่สอง
ไม่ต้องให้เบอร์พีททำไมไม่ให้เบอร์เจี๊ยบอ่ะ
ไอพีทน่าจะอยู่เยอะกว่าปะแต่เจี๊ยบตอนนี้มันยังไม่อยู่เลยเนี่ย
มันเมาอยู่ไง
อะไรพี่ว่าไง
เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าครั้งไหนที่ติดต่อพีชใช่ไหมแล้วพี่ไม่อยู่อ่ะมันก็อาจจะเป็นการเบรกไปก่อนเพื่อที่จะรอพี่มาคุยอะไรเงี้ย
ครับ ได้เลยครับงั้นขอเบอร์พี่พีชด้วยได้ไหมครับ
ห้าเจ็ดสามสองหนึ่งครับ
ก็คือการที่เราคุยกันครั้งแรกอ่ะ มันจบไปแล้วอันนี้คือการคุยใหม่ เงื่อนไขมันไม่ใช่เงื่อนไขเดิมจากแรกนะก็คือเงื่อนไขไขสองก็คือเราเริ่มกันวันที่เจ็ดสองทุ่มแค่นี้นะ
สองทุ่มโอเคครับ
ย้ำว่าแค่นี้นะ
ป้าชม งั้นงั้นหนูก็จะเล่นเต็มที่เท่าที่ของมีนะครับ แบบว่าหนูหนูไม่อยากเป็นหนี้เพิ่มแล้วอะครับ เพราะเพราะว่าก่อน
ครับเข้าใจ
ก่อนหน้านี้หนูหนูก็เป็นหนี้มาก่อนนะครับพอพอหลังจากคืนหนี้ตรงนั้นเสร็จแล้วมันมันก็มีหนี้ใหม่มาครับ
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
ขอบคุณนะครับ งั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันวันที่เจ็ดตอนสองทุ่มนะครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ครับ
งั้นหนูไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายเจอกัน
โอเคครับ
เรียบร้อยออกควีน
มัน
เดี๋ยวลุงโทรหานะไอ้บักโมจิ
ลุงบ่รับสายหนูอีกแล้ว
ถามถามไปแล้วถามป้ากีไป
อ้าวลุงขอโทษทีลุงคุยธุระดิเดี๋ยวโทรไป
อันอันนี้หนูไปได้เลยหรือเปล่าครับ
มานี่เรามานี่ก่อนเอาเรียบร้อยแล้วออกควีน เรียบร้อยแล้วออกควีน
ขอบคุณนะครับป้าชม
สรุปว่าไอ้ที่ฟีเวอร์ถามกีไปชัวร์แล้วใช่ไหมเคลียร์แล้วใช่ไหม
อ้าวไอสัตว์โดนด่าอีกแล้ว โอ้โหจริงด้วย เอาแล้วสรุปยังไงต่อ
เอ่อยังไงตอนนี้คือ
เราจะไปหาของทางไหนอ่ะ
ของ เดี๋ยวเล่นเล่นของในตู้เท่าที่มีเลยครับลุง
อ๋อ
คือ เรื่องเรื่องบูมันมันก็ยังมีอยู่อะครับที่ที่เซตไว้ก่อน
ว่าไง
ก่อนที่เพื่อนเพื่อนบางส่วนจะโดนใบอะครับคือมีบูเซตไว้กันคนละสามชุดครับลุงแล้วก็ถ้าหมดตรงนี้ก็คือไม่มีแล้วครับ
อ๋อฮะ แล้วของอย่างอื่นก่อเกิดอะไรพวกเนี้ย
ก็ก็ก่อนหน้านี้มีอยู่ครับที่ที่ยืมมาที่ยืมของเขามามีมีแค่เพนกับ เอ ดี ครับตอนนี้ที่เรียกคืนอยู่จำนวนเหลือเหลือเยอะไหมครับพี่ปะแกะ เหลืออยู่
เหลือไม่ถึง
ถึงพันหรือเปล่าครับ
เอ่อเพนประมาณพันสามพันสี่ค่ะที่เหลือตอนนี้
ไปนี่ไป ไปบูธ
แต่ยืมมาสองพันห้า
ไปบูธกันไปลงโดมไปเถอะไป ลงไหวหรือเปล่านะ
ทุกคนก็ต้องไหวอะครับอันนี้บังคับเลย
ไอ้แท็กไอ้แท็กหลังเที่ยงคืนเอาเอาพวกนี้ติดไปลงโดมด้วยนะแล้วก็คุยกับเขาเองเลยโอเคนะ
ไปรถ
ไอยูติดต่อกับป้าแท็กนะ โย
ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพี่ต่อแต่ครับ
โอเคไปโชคดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
จะได้มาจะคุ้มที่เสียไปหรือเปล่า